เอาละค่ะวันนี้ ไปกับสามีเมื่อตอนเที่ยงที่ผ่านมานะคะที่ฝูงเครื่องบินกองการบินศูนย์การเคลื่อนย้ายกองทัพบกดอนเมืองกรุงเทพแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยสามีนายปิฎกสุขสวัสดิ์คู่สมรสนายกรัฐมนตรีเดินทางลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นบ้านเกิดของสามีนายกรัฐมนตรีแล้วก็จะผ่านกันเรื่อยไปถึงสุราษฎร์ธานีด้วยเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะคะวันนี้ในส่วนนายอนุทินรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยกับคณะของมหาดไทยก็เดินทางไปตามไปสมทบกับคณะของนายกนะคะเอาละนายกรัฐมนตรีมาแล้วนะคะมาถึงสนามบินแล้ว วันนี้ใส่กางเกงสีดำ เสื้อสีขาว เสื้อแจ็คเก็ตสำนักนายกนะคะ ใส่แว่นดำมานะคะรวบผมเผ้าเรียบร้อยกางเกงรองเท้าสีขาวจะไปน้ำท่วมใส่รองเท้าสีขาว นี่เหมือนไอ้เท้งเลยเนาะ คือไปทำกิจการสิ่งใดแล้วใส่รองเท้าสีขาวเนี่ยเป็นคนเหยาะแหยะนะนี่เราว่าเขาไปเรื่อยเปล่าวะ
เออ
แต่
ว่าอย่ารองเท้าเลยนะคุณอัญชลีเนี่ยแต่งตัววันนี้ก็ธรรมะทแมงแล้วนะผมเผ้าก็เรียบร้อยตามที่คุณบอกผมรวบดิฉันรวบเรียบร้อยคุณก็หาข้อตำหนิอยู่ได้แหละ
คุณตีฉันนี่หัวจดตีนเลยเหรอ คุณตีฉันนี่หัวจดตีนเลยเหรอ
เออ
ก็เนี่ยเธอดูไปงานน้ำท่วมอ่ะ เราไม่ได้ไปงานแบบดูงานโอท็อปต่างจังหวัดที่มีงานน้ำท่วมใส่รองเท้าขาว
เออ ไม่เป็นไร
คิดอะไรอยู่อ่ะ
ที่บ้านมีคนซักให้รองเท้าไม่ต้องห่วงหรอกนะเออ
อ๋อคนใช้ซักให้โอเค ไม่เหมือนจะพูดเราเรากลับมาซักเองไงเราต้องล่อสีดำไว้ก่อนนี่หรอมะเออ
เออ
อ๋อ อาจจะไปเปลี่ยนกลางทางค่ะพี่ปอง ทำไมไปทำงานต้องเอาผัวไปด้วยแล้วทำไมเขามีผัวต้องเอาผัวไปเธอจะทำไมเขาล่ะเออ เขาก็ต้องเอาแบบเพื่อนใจเข้าไปดีเนาะ
อ่า
เออมีอะไรก็หารือกัน
ไป ไปนครไงผัวคนคอนก็ต้องพาไปด้วย
อ่าใช่ถูกต้องกำลังจะพูดอยู่พอดีเลยบ่ายโมงนายกก็ถึงนครนะคะไปที่บ่ายโมงครึ่งนายกก็ไปประชุมติดตามสถานการณ์น้ำท่วมแล้วก็ช่วยเหลือคนที่น้ำท่วมในภาคใต้ตอนนี้กันประกอบไปด้วยนครศรีสุราษฎร์ชุมพรพัทลุงก็ฟังการบรรยายที่ศาลากลางจังหวัดแล้วค่ะนครนะก่อนที่นายกจะลงนายกจะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยมอบถุงยางชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยในจังหวัดนครศรีธรรมราชที่บริเวณซอยพัฒนาการคูขวางสิบถนนท่าโพอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
นะ
สิบเจ็ดนาฬิกานายกลงพื้นที่สถานติดตามสถานการณ์อุทกภัยมอบถุงยางชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่สุราษฎร์ธานีไปที่ท่าฉางสุราษฎร์ธานีไม่ได้ไปดอนรักนะไปท่าฉาง เสร็จแล้วก็กลับกรุงเทพในค่ำวันเดียวกันเอาแค่ทำทำเนาแค่นี้พอ เธอจะมาดึงดันที่ฉันจะไปน้ำท่วมฉันก็ไปน้ำท่วมแล้วเท่านี้ไปสองที่ ฉันจะไปทำไมเดี๋ยวฉันก็จะไปเกะกะผู้คนเขาอีกเออ
จะไปผัดข้าวก็บอกไม่ต้องผัดฉันก็ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ต้องผัดค่ะไม่ต้องผัดแจกถุงยางชีพเท่านั้น
อ่า